ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับถาอีกแล้วค่ะ และถาก็อยู่กับคันนี้เลย ORA Good Cat ค่ะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ พร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะ แล้วก็ยังเพิ่มเป็นในส่วนของตัวยางลดเสียงแบบสอดด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมผลงานการติดตั้งของเรากันเลย ตามถามาเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มด้วยที่ยางลดเสียงแบบสอดก่อนนะคะ เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะสอดเข้าไปที่ขอบยางประตูเดิมแบบนี้นะคะ เต็มๆทั้ง 4 บานประตูเลย อันนี้นะคะจะช่วยกันเสียงลมค่ะ เสียงกระพือนะคะ ลดกลิ่นรบกวนค่ะ แล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวขอบยางอีกด้วยนะคะนี่ให้ไม่บี้ไม่แบนแบบนี้นะคะต่อไปเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันของฝาท้ายไฟฟ้ากันค่ะ ฟังก์ชันแรกนะคะ จะมีในส่วนของตัวสวิตช์ค่ะ สามารถสั่งเปิดปิดได้เลยนะคะ จากตำแหน่งตรงนี้ ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลย สายไฟค่ะเก็บเรียบร้อยสวยงามเลยนะคะ ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลยได้งานเนียบๆเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ส่วนที่ด้านหลังค่ะ สามารถสั่งปิดได้จากตำแหน่งสวิตช์ด้านหลังนะคะ มีในส่วนของ safety ความปลอดภัยนี่เป็นตัวระบบกันหนีบนะคะ ฝาท้ายก็เด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะปิดให้ดูอีกครั้ง ของเราจะใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ลงมานิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนที่เปิดเดิมนะคะ ที่ด้านหลังค่ะ แค่กดและปล่อยมือแบบนี้ได้เลย เราไม่ต้องออกแรงยกหรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วนะคะในส่วนของตัวรีโมทนะคะ ใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลย อันนี้เราไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆนะคะ กดแช่ไปที่รูปฝาท้ายแบบนี้ ก็สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดได้เลยค่ะ ขาดไปไม่ได้นะคะ เป็นในส่วนของตัว kick sensor หรือว่าระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนั่นเอง ตำแหน่งจะอยู่ตรงกลางเลยนะคะ สามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดได้เลย หากท่านใดนะคะที่ใช้รถ ORA Good Cat ค่ะ สนใจอยากติดตั้งในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้า พร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้าน JSPRO ค่ะยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะเดี๋ยวทาขออนุญาตปิดกันให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ